คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์สันดานดิบพรรคเพื่อไทย DNA เดียวกับรัฐบาลก่อนหน้านี้ขนตู้คอนเทนเนอร์ด้วยเงินภาษีของประชาชนมาปกป้องอำนาจของตัวเองจะปกปิดความจริงได้หรือนี่คือความโง่บรมรัฐจะล้มด้วยการกระทำของตัวเองฝากไปถึงสสทาสทั้งหลายอย่าปกป้องนายจนเกินงามประชาชนจะประนามหยามเหยียดจนหมดราคาสมัยหน้าต้องสูญพันธุ์ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของพรรคหักหลังประชาชน
สวัสดีครับ FC ทั่วโลกทั่วไทยที่เคารพรักยิ่งครับ วันนี้ทางภาคอีสานฝนตกหนักเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น ก็ต้องถือโอกาสมาพบปะกับพี่น้องประชาชนให้กำลังใจตราบใดที่ยังมีผู้ฟัง ยังมีผู้สนใจ ก็ต้องพูดต่อไปจนกว่าจะตายจากโลกนี้ตายดีหรือตายร้ายก็ยังไม่ทราบ วันนี้ว่าจะไม่พูดแต่ต้องพูด ผมคิดไม่ถึงเลยนะครับว่ารัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน จะใจแคบจะใจจืดจะใจดำ ไม่ยอมรับฟังสิ่งที่ แตกต่างจากที่รัฐบาลทำ มีพี่น้องประชาชนจะไปประท้วงที่ทำเนียบรัฐบาล มันปอดแหก เอาภาษีพี่น้องประชาชนไปจ้างรถ เอาตู้คอนเทนเนอร์มาปิดทำเนียบรัฐบาล เหมือนกับเอา ใบบัวปิดช้างนั่นแหละครับ ปิดไม่มิด ยิ่งปิดคนยิ่งอยากรู้ น่าเสียดายจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ไอ้รัฐบาลเผด็จการไม่ว่ากัน ผมตั้งแต่เกิดนะครับก็เห็นรัฐบาลประยุทธ์นั่นแหละ เอาตู้คอนเทนเนอร์มาปิดหลายแห่งแม้กระทั่งบ้านพัก ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เกิดมานะครับจนใกล้ตายแล้ว มีแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นที่ขนตู้คอนเทนเนอร์กันมาปิดล้อม แต่ที่ไหนได้ นายกนารีขี้ขลาด เลียนแบบประยุทธ์แปะทำไมต้องเลียนแบบก็เพราะว่า เขาได้อานิสงส์ มาจากรัฐบาลชุดก่อน ถ้าไม่ได้อานิสงส์จากรัฐบาลเผด็จการชุดก่อน ไม่มีทางไอ้คนที่เร่ร่อนจรจัดอยู่เนี่ย จะได้เข้าประเทศแบบง่ายดายเช่นนี้ และไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว นี่แหละครับ ที่มาพูดนี่ครับ คนที่เขาไปต่อต้าน มันก็ไม่ได้พาอาวุธยุทธภัณฑ์ไม่พารถถังอะไรไปหรอก พาเพียงแต่เครื่องเสียง ไปพูดปราศัยไปด่า ไปมองเห็นต่างที่รัฐบาลกระทำ ไอ้เรื่องพนันออนไลน์เรื่องเปิดบ่อนเสรี มันไม่เคยอยู่ในนโยบายของพรรคเพื่อไทยเลย ไม่เคยอยู่ในนโยบายของเพื่อไทยที่มันไปหาเสียง มันสอดแทรกมาทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าเปิดบ่อนแล้วมีหลักประกัน ว่าประเทศไทยจะอยู่ดีกินดีประชาชนหมดหนี้สินเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเนี่ย มันก็น่าจะเปิดนะถ้ามีหลักประกันรับรองเช่นนี้ ดังนั้นนายกนารี ที่อายุน้อยที่สุด มีหลักประกันอะไรให้กับประชาชนไหม ว่าถ้าเปิดบ่อนขึ้นมาแล้วประเทศไทยจะมั่งคั่ง สามารถเพิ่มเงินเดือนให้กับประชาชนได้ ไม่ใช่วาดหวัง เปิดบ่อนขึ้นมาเพื่อให้นายทุนของพรรค ได้ตั้งหลักทำมาหากิน ประชาชนเขาไปคัดค้านแทนที่จะรับฟังด้วยเหตุด้วยผลเขาขออนุญาตชุมนุม สาธารณะถูกต้อง แต่รัฐบาลใจแคบ ไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มาปิดกั้น มันทุลักทุเลเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเนี่ยดีมากที่รัฐบาลได้ประพฤติตนเช่นนี้ ประชาชนเขาจะแยกได้ ว่าใคร เป็นรัฐบาลที่แท้จริงของประชาชน ดังนั้น การที่เขาแสดงตัวตนธาตุแท้ย่ำแย่ แย่แย่ออกมาเท่าไหร่ เท่ากับว่าเขาเผยความใน ให้ประชาชนได้เห็นเป็นโจ่งแจ้ง หลายคนพอผมโพสต์ขึ้นไปว่า รัฐบาลเอาตู้คอนเทนเนอร์มาปิดกั้นนี่ มันมีแต่จะ ทำให้ประชาชนเกลียดชัง บอกว่าจอมพลมันสมองกลวง แล้วแต่ใครจะว่ามาเถอะครับผมก็กองไว้ตรงนั้นล่ะ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแทนที่จะทำตัวใกล้ชิดเป็นมิตรกับประชาชน ฟังกันด้วยเหตุด้วยผลให้ประชาชนตัดสินเนี่ย มันจะดีมาก แต่เล่นปิดกั้นกันอย่างนี้ มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแก่รัฐบาลเองเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี แก่ต่างประเทศที่เขามอง ผมไม่เคยเห็นประเทศอเมริกาอังกฤษประเทศที่เจริญศรีวิไลทั้งหลายเนี่ย เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์เอาสิ่งต่างๆมาปิดกั้นประชาชนเช่นนี้ ดังนั้นถ้าประเทศไทยจะยืนในเวทีโลกให้มันสง่า เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนี่ มันน่าจะเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าแสดงความคิดเห็นอย่างสงบสันติ เพราะว่า มันมีวิธีเดียวที่ประชาชนจะแสดงออกได้ก็คือการชุมนุมเรียกร้อง ถ้าฝ่ายที่ชุมนุมเรียกร้องไปเรียกร้องในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ประชาชนไม่ร่วมด้วยช่วยกัน พวกนั้นมันก็เลิกไปเอง แต่รัฐบาลเกรงว่า ม็อบจะลุกลามจุดติด จึงปิดเส้นทางเสียก่อน เหตุที่เกรงว่าม็อบจะลุกลามจุดติดก็เพราะว่ารัฐบาลมีการทุจริตหรือไม่ ถามกันอย่างนี้ครับมีความทุจริต ผิดปกติหรือไม่จึงเกรงกลัวประชาชนขนาดนี้ น่าอเนจอนาถใจเป็นอย่างยิ่ง ผมว่าจะให้อภัย จะไม่ดุด่ามากนัก แต่พอเห็นเช่นนี้มันอาการหนักจริงๆนายกคนนี้ อาการหนักเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าให้มันอยู่หนักแผ่นดินเลย ให้อยู่แค่สมัยนี้ก็พอแล้วมั้ง พี่น้องประชาชนที่ไปปกป้องคุ้มกันเนี่ยผมอยากจะทราบ ว่าเป็นญาติฝ่ายไหนกับพวกนั้น มีผลประโยชน์อะไรหรือไม่ หรือว่าบ้าไปตามกระแส ก็ไม่ว่ากันละครับภูมิปัญญาของคนไม่เท่ากันบัวมีสี่เหล่า ดังนั้นการที่เขาแสดงเช่นนี้มากเท่าไหร่ เท่ากับเขาเดินทางไปสู่ความพ่ายแพ้ ในการเลือกตั้งครั้งหน้า นั่นเอง ประชาชนจะเข้าใจว่าเอ้าที่แท้นี่ มันไม่แตกต่างอะไรจากรัฐบาลชุดก่อน ก่อนเข้ามาเป็นรัฐบาลไปหาเสียงเลือกตั้งไม่เอาสามปอปิดสวิตช์สวไม่เอาสองลุง สุดท้าย ก็ไปมุดอยู่ใต้ลุง แค่นี้ประชาชนก็เห็นแล้ว นะครับดีมากเขายิ่งแสดงความ ต่ำต้อยทางปัญญา ปิดกั้นเสียงของประชาชนมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งจะ ถดถอยไปมากแค่นั้น เพราะผมสังเกต ประชาธิปัตย์นะครับ สังเกตได้ เขาเผยตัวตนที่แท้จริงมาเท่าไหร่ ลาออกจากสสส่วนหนึ่งก็มาก่อม็อบมาเป่านกหวีดปิดการเลือกตั้งคลั่งปฏิรูป เรียบร้อยสูญพันธุ์ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นพรรคนี้ก็เช่นกัน ปากบอกว่าประชาธิปไตย ตอนที่เป็นฝ่ายค้าน เรียกร้องให้รัฐบาลทหาร รัฐบาลเก่า ให้เวลาหลายวันหน่อยในการอภิปราย 4-5 วัน ตอนตัวเองเป็นฝ่ายค้าน แต่พอตัวเองมาเป็นรัฐบาล ฝ่ายค้านเขาขอเวลาอภิปราย 3-4 วันแค่นั้น เปิดโอกาสให้แค่วันเดียว นี่คือ ไร้สปิริตไร้ความรับผิดชอบไร้การสนองต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เวทีสภาเนี่ยสร้างมา 20,000 กว่าล้าน เขาให้นำเอาหลักการเหตุผลของแต่ละคนเนี่ยออกมา แสดงทางวาจาทางโวหารอะไรก็ตามใจ ให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ตัดสินให้รู้เช่นเห็นชาติ ว่าใครโง่ว่าใครมีสติปัญญา ใครสุจริตใครทุจริต สภาเขาเป็นเวทีของการแก้ปัญหาของประชาชนเห็นไม่มีเรื่องอะไรก็ไปพูดกันในสภา แต่ฝ่ายค้านเนี่ยเขามองเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้มันมีข้อบกพร่องหลายประการ ต้องการเอามาจำแนกแจกแจงให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ว่าสมควรหรือไม่ถ้ารัฐบาลมีความผิดพลาดเช่นนี้ที่จะให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปมันจะเกิดความเสียหายหรือไม่ เขาต้องการเอาสิ่งนี้มาชี้แจงแก่สาธารณะ แล้วรัฐบาลจะกลัวอะไร ก็กลัวว่าเมื่อชี้แจงแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ย จะเสียรางวัลจะเสียคะแนน จะเสียเครดิตอย่างนั้นหรือ ไม่กล้าให้เขาเปิดอภิปราย 3-4 วันให้แค่วันเดียว วันเดียวก็ยังพอได้เหมือนผมพูดเมื่อวานนั่นแหละ แต่อย่ามีไอ้องครักษ์พิทักษ์นายชั่ว คอยยกมือคัดค้านตลอดเวลา แค่นายกเอง ลุกหนีจากสภาไม่ตอบ กระทู้ฝ่ายค้านเนี่ย แค่ผู้นำฝ่ายค้านบอกลุกหนีเนี่ย ทาสผู้ซื่อสัตย์มาในคราบสส ทาสผู้ซื่อสัตย์ซึ่งมาในคราบสสมันสอพร โอ้ยท่านประธานที่เคารพต้องถอนคำพูดคำว่า ลุกหนี มันแทบเป็นแทบตาย นี่แหละทาสผู้ซื่อสัตย์ และไอ้ทาสบัดซบนี้แหละ เนี่ยผมพอพูดแล้วชักจะเป็นเช่นนี้ ไอ้ทาสซื่อสัตย์บัดซบนี้ล่ะ ผมมั่นใจเลยถ้าสสพวกนี้มันไม่ใช่เป็นทาส การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วชั่วข้ามคืนตั้งไม่ได้เด็ดขาด มันจะโทรไปหานายใหญ่อุบาทที่อยู่ต่างประเทศนู่น เนี่ยพอพูดแล้วมันขึ้นผมดิ เฮ้ยไม่ได้นาย เราไปหาเสียงเลือกตั้งกับพี่น้องประชาชนไม่เอาสองปอไม่เอาสามลุงอะไรที่วันว่านั่นละ จัดตั้ง MOU กับก้าวไกลแล้วจะให้เรามาเปลี่ยนโผเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะนายชิบหาย ผมมั่นใจถ้าสสเพื่อไทยไม่ใช่ทาสให้มึงคล้องมาเลย ไอ้คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถมาบงการได้หรอก อย่าไปโทษไอ้มือที่อยู่ต่างประเทศ แต่ไอ้มือผีเปรตที่อยู่ในประเทศนี่แหละที่มันไปหลอกประชาชนเป็นสสเข้ามา ไม่รักศักดิ์ศรีตัวเองไม่เกรงใจประชาชน หาเสียงอีกอย่างไปทำอีกอย่างผมมั่นใจว่าถ้าพวกนี้คัดค้าน ว่าไม่ได้ เราจะไม่ทำอย่างนั้น จะยืนตรงแผง แต่นี่สมคบคิดสมรู้ร่วมคิดกันหมดไม่มีไอ้ทาสตัวไหนมาค้านเลยวันที่เขาจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วไม่มีทาสแม้แต่ตัวเดียวมาค้าน ขออนุญาตเอ่ยนาม ถ้ามันฟ้องก็ฟ้องไป คนเด่นคนดังเนี่ยยกตัวอย่างจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยณัฐวุฒิใสยเกื้อนี่ใครต่อใครแกนนำสำคัญที่ไปขึ้นหาเสียงทั่วประเทศเนี่ยถ้าพวกนี้มาตบโต๊ะปั้ง ไม่ได้ เราไม่สามารถจะปลิ้นปล้อนหลอนหลอกประชาชนได้เพราะผมเอาชีวิตจิตวิญญาณไปบอกประชาชนว่าเลือกเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยมันจะเป็นอย่างนี้ ประชาชนก็หลงเลือกกัน ถ้าไอ้พวกนี้ มันตบโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยผมมั่นใจว่ามันรัฐบาลไม่เป็นมาเช่นนี้หรอกแต่ไม่มีสักตัว ที่ออกมาคัดค้านเพราะมันไปควังเจ้าของคอก ซึ่งมัน ตาคอกมาจากต่างประเทศแต่ถ้าพูดแล้วออกนอกเรื่องมันเจ็บมานึกถึงวันนั้นเนี่ย ไอ้ทาสมันไรนี้แหละ มึงอย่าปกป้องนายจนว่าเสีย กระบวนการเลย ถ้าพรรคประชาชนถ้าฝ่ายค้านมันพูดเสียเนี่ย คนจะไม่เลือกมันเอง ดีไหมอย่างเนี้ย ถ้าพรรคประชาชนพรรคฝ่ายค้านเอาเรื่องเท็จมา ปูยี่ปูยำรัฐบาลนี่คนจะจัดการมันเองและผมคนหนึ่งด้วยที่จะ กระชากไอ้พวกนั้นออกจากเก้าอี้ แต่นี่ขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆมัน ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคงจะไม่มีความเด่นพอ หนึ่งไม่มีความเด่นพอสส400-500 คนเนี่ยผมก็รู้จักไม่กี่คนหรอก มันไม่มีภูมิปัญญาจึงมันอยากเสนอหน้าไงว่าท่านประธานที่เคารพ ประชาชนก็นั่งมองอ๋อคนนั้นด้วย มันอยากเสนอหน้าอยากสอพลอต่อเจ้านายต่อเจ้าของคอกปลอกคอของมัน เพราะฉะนั้นฟังไม่ได้อรรถรสเลยกับพวกหารากเนี่ยมันหยาบไปไหมผมพูดอย่างเนี้ย ท่านเคยเห็นผมพูดว่าพลตำรวจเอกเสรีบ้างไหม ผมเรียกท่านเสรีท่านเสรีพิสุทธิ์ เพราะท่านทรงคุณธรรม ผมไม่เคยเรียกหาราก เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดีนี่ผมไม่สามารถที่จะยกยอปอปั้นได้ไหว้ได้ ผมก็ไม่ดีหรอกแต่ผมไม่เคยทรยศชาติไม่เคยตระบัดสัตย์อย่างรุนแรงเช่นนั้น ดังนั้นผมอยากจะวิงวอนไป นะถ้าผมไม่ตายนะอยากจะวิงวอนไอ้ทาสทั้งหลายที่คอยยกมือประท้วงเนี่ย ให้เวลาแค่1 วันและยังประท้วง ผมจะจดจำทาสไอ้คนนั้นไว้มันอยู่เขตไหนผมจะบุกไประรานเลย ไม่จะระรานยังไงไปบอกประชาชนว่าถ้าเป็นไปได้ปล่อยมันไปเถิดอย่าเลือกมันเข้าสภาอีกเลย ผมไม่ไประรานไม่ไปฆ่าใครหรอกแต่จะไปให้ความรู้ไปให้ความเข้าใจกับประชาชนทาสปกป้องนายอย่างไร้เหตุผลเนี่ย ชนกับผมแน่นอน ผมคิดว่าผมคงไม่หัวขาดง่ายๆเลยนะ เพราะคนคิดดีต่อประเทศชาติอย่างจริงจังและจริงใจ1 วันฝ่ายค้านเขาจะทันพูดอะไร ก็พอได้แต่ถ้าอย่ามีคนคัดค้าน นี่คือสันดานเผด็จการชัดๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าใจแคบเลยนะขอโทษทีที่เอ่ยชื่อท่าน ยังให้โอกาส ให้อภิปรายมากกว่านี้ เห็นไหม ทั้งที่เขามาแบบว่า เลือกตั้งบ้างไม่เลือกตั้งบ้างครึ่งๆกลางๆพี่น้องไปดูเองเถิดพลเอกประยุทธ์มาอย่างไร แต่นี่เลือกตั้งมาแท้ๆเกรงกลัว ความจริงจะเข้าหูสู่สายตาประชาชนหรืออย่างไรไม่ทราบ ดังนั้นล่ะครับผมก็ยิ่งยินดีนะครับ ยิ่งเขาปิดปากเท่าไรประชาชนอยากรู้มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือยุคสุดท้าย ยุคสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย เพราะสมัยหน้าเนี่ยผมว่าอย่าคิดว่า200เลย มันจะถึง100หรือไม่ ถ้าใจแคบเช่นนี้ ถ้าไม่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้แสดงออกทางการเมือง มองประชาชนเป็นศัตรูขนตู้เทนเนอร์มาปิดกั้นมันซะเลย นี่มันยกโซเชียลมันยกโลกาภิวัตน์เลยนะเว้ยมันปิดกั้นไม่ได้หรอก ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดมันไม่มิด เพราะฉะนั้นคนที่ปิดจะถูกประชาชนปิดฉากลากลงจากเก้าอี้ และผมมั่นใจเหลือเกินว่า สมมุติว่ามีเวลาน้อย เรื่องที่จะสอยนายกอิงได้ก็คือเรื่องที่ดินยายเนื่อมอย่างแน่นอน ชัดเจนเลย กรมที่ดินก็เพิกถอนแล้ว ยังไงยังไงมันก็เป็นที่ดินวัดวันยังค่ำ การที่เขาบริจาคที่ดินอุทิศที่ดินเนี่ย เมื่อเจ้าของที่ดินสิ้นชีวิตลงเนี่ย มันก็เป็นที่ดินของวัดโดยอัตโนมัติเลยแม้ใครจะเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนสารยังไง ความจริงมันก็คือความจริงวันยังค่ำดังนั้นนายกอิงจะล้มคว่ำ เพราะที่ดินยายเนื่อมนี่ อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องอื่นนั้นฝ่ายค้าน อุบไว้ และก็ผมมั่นใจ ว่าฝ่ายค้านเขามีทีเด็ดเขาไม่พูดเท็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องรอชม วันนี้มาระบายความในใจมันเจ็บปวดหัวใจเป็นอย่างยิ่งผมเห็นแต่รัฐบาลก่อนเอาตู้คอนเทนเนอร์มาแต่ไม่คิดว่ารัฐบาลนี้ มันจะใช้นิสัยแบบนั้น โอ้อาการหนักเป็นอย่างยิ่ง ผมไม่อยากจะโทษเลยตามที่จริงเนี่ยไม่อยากจะว่าเลย เดี๋ยวหาว่า ปากพล่อยอย่างนั้นอย่างนี้แต่เห็นแล้วเนี่ย มันรับไม่ได้ ผมก็ไม่มีความดีอะไรมากมายแต่ผมไม่ได้ใช้ภาษีประชาชน ไม่ได้เข้าไปทำเป็นกระบวนการ ที่สร้างให้ประชาชนเนี่ยสับสนอลหม่านเช่นนี้ ดังนั้นก็ขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ทุกคนทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันเห็นด้วย ในการอภิปรายครั้งนี้ ว่ารัฐบาลเนี่ย ปิดเวที ไม่ให้ฝ่ายค้านเนี่ยพูดมาก กลัวว่าตัวเองจะถูกกระชากลงจากเก้าอี้ ดังนั้นแม้ว่าฝ่ายค้านไม่สามารถกระชากลงจากเก้าอี้นี้ได้ ถ้าถึงการเลือกตั้งปี 70 ถ้ารัฐบาลยังประพฤติตัวเช่นนี้ ก็เตรียมตัวที่จะสูญพันธุ์เถิด ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนจิตใจที่ประเสริฐสุด คงจะ ไม่ปล่อยผ่าน ให้รัฐบาลเช่นนี้ ได้เข้ามาทำหน้าที่อีกต่อไปเพราะนโยบายที่เสนอมันไม่ตรงปก บ่อนการพนัน แลนบริดจ์ เช่าที่ 99 ปี ไม่เคยมีในนโยบายเขาเลย แต่อยู่ๆเขามาผลักดันเช่นนี้ต้องมีวาระซ่อนเร้น อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอน ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนแค่นี้ก่อนฝนตกพูดไม่ออกวันนี้ นะครับไม่ต้องเอาสาระมากเอาสัญลักษณ์ อ๋อตอบคำถามหน่อย มันมีคนเข้ามากวน บอกว่าจอมพลปฏิวัติทุกวันปฏิวัติอะไรมันนักหนาวะ บอกว่าจอมพลปฏิวัตินี่ ปฏิวัติอะไรของแกปฏิวัติทั้งปี ไม่ใช่ปฏิวัติทั้งปีนะครับ ชื่อจอมพลปฏิวัติเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ๆตั้งขึ้นมานะครับ แต่ผมเห็นว่าประเทศนี้ มันจะต้องมีการปฏิวัติจัดระเบียบกันอย่างยิ่งใหญ่ ประชาชนจึงจะมีอำนาจเป็นใหญ่ในแผ่นดินได้ ดังนั้นไม่ใช่ปฏิวัติทั้งปีผมปฏิวัติตลอดชีวิต เพราะมันสถิตอยู่ในหัวใจแล้ว ถ้าเราทำการเมือง แบบหลอกๆแบบสมประโยชน์ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยได้ประโยชน์เฉพาะนักการเมืองเท่านั้น ก็รอดูกันครับว่าวันที่6นี้ เรื่องสว หัวสว เขาจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ดูต่อไปแต่ผมมั่นใจเหลือเกินว่าประเทศนี้ มันไม่ได้เอาเป็นเอาตาย มันแค่ กระตุกขากันเพื่อต่อรองผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง อย่าคิดว่าจะมีความเป็นธรรมอย่าคิดว่าเขาจะไล่ล่าหาความผิดกันอย่างสุดซอยไม่มีทาง นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เช่นนั้นก็ดีเพราะประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตกแก่ประชาชน ถ้าเราได้สวที่มีคุณภาพคู่คุณธรรมไม่ฝักฝ่ายใด ตั้งใจทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง การไปเลือกองค์กรอิสระขึ้นมาก็จะได้องค์กรอิสระที่ ตั้งใจเข้ามาทำงานจริงๆไม่ใช่เลือกฝักเลือกฝ่ายคอยทำร้ายฝั่งตรงข้าม โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.